ที่ดินผืนงาม ขนาดใหญ่ บนทำเลศักยภาพที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โอกาสทองสำหรับนักลงทุน ที่ดินแปลงสวย ถนนคุ้มเกล้า มีนบุรี ลาดกระบัง ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ที่ดินขนาด 6 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา หน้ากว้างประมาณ 36 เมตร ลึกประมาณ 340 เมตร ติดถนนคุ้มเกล้า ทำเลศักยภาพ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ มอเตอร์เวย์ และถนนร่มเกล้า แม้ว่าแปลงนี้ปัจจุบันจะเป็นผังเมืองสีเขียวลายกหนึ่ง แต่ด้วยความที่แปลงนี้อยู่ติดถนนใหญ่ที่มีความกว้างมาก ทำให้ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย อาทิ สถานพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ธุรกิจเชิงเกษตร และพาณิชยกรรมขนาดเล็กบางประเภท อนาคต ผังเมืองบริเวณนี้จะปรับเป็นผังเมืองสีเขียวก3 ซึ่งสามารถทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรขนาด 100 ตารางวาเพิ่มได้ ทำเลดี เดินทางสะดวก ราคาดี คุ้มค่าการลงทุนในระยะยาว เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหาที่ดินศักยภาพสูง พร้อมเติบโตในอนาคต